สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเทมเป้ถั่ว 5 สีนะคะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองซีกที่เราแช่ไว้แล้ว 48 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาล้างเนาะให้น้ำใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ถั่วอีก 4 ชนิดก็จะมี ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว แล้วก็ถั่วเขียวนะคะ ก็ทำเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ยเขาจะเกิดฟองเยอะนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่น นิดนึงนะคะ ถ้าใครเคยแบบดื่มนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยมันจะออกกลิ่นแบบนั้น เราก็จะล้าง ให้ไม่มีกลิ่นก่อน เนี่ยนะคะ รอบ2เราก็จะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยจะใสขึ้นนะคะ ก็ล้างไปประมาณ 3-4 รอบนะคะ หลังจากล้างถั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้ม ถั่วนะคะ โดยเราจะต้มถั่วเหลืองแยกจากถั่วชนิดอื่นนะคะ อันนี้เพื่อให้ง่ายนะคะ เราก็จะต้มถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาวพร้อมกันไปเลย เพราะว่าลักษณะเม็ดเนี่ยเขาใหญ่ ใกล้เคียงกันนะคะ ถั่วแดงอาจจะใหญ่กว่าหน่อยแต่โอเคได้อยู่ ก็จะได้ประหยัดแก๊สด้วย ต้มไปประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วเราก็ค่อยเติมถั่วเขียวลงไปนะคะ เพราะว่าถั่วเขียวเนี่ยเขาจะสุกง่าย ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 นาทีก็สุกแล้ว เราจะต้มไม่ให้เขาเละนะคะ ก็สังเกตดูว่า เมื่อไหร่ที่เขา สุกกำลังดี ไม่นุ่มจนเกินไปไม่เละเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ เมื่อต้มถั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเท น้ำทิ้งในขณะที่เขายังร้อนอยู่นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ เขาเรียกว่าระบายความร้อน แล้วก็ระเหยน้ำออกมาได้เร็วขึ้นนะคะ ถั่วก็จะแห้งเร็วด้วย สะเด็ดน้ำสักนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เขาจะได้แห้งเร็วขึ้น ก่อนที่เราจะเอาถั่วมาคลุกกับเชื้อนะคะ เราต้องผึ่งถั่วให้แห้งนะ จะใช้ พัดลมเป่าก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาแห้งเร็วขึ้นนะ ในขณะที่เขายังร้อนอยู่เนาะ นะคะ สาเหตุที่ทำไมเราต้องทำให้ ถั่วแห้งก่อนที่จะคลุกกับเชื้อ เพราะว่าถ้าถั่วยังเปียกเนี่ย เวลาที่เราใส่เชื้อลงไปนะคะ เชื้อเขาจะเดินได้ไม่ดี นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นเทมเป้นะคะ เพราะฉะนั้นให้แห้งก่อนแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หัวเชื้อลงไปนะคะ ตามสัดส่วนที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆคลุกหัวเชื้อกับถั่วเหลืองก่อนนะคะ เพราะว่า เชื้อตัวนี้จะเดินได้ดีกว่าถั่วเหลือง เพราะเขาไม่มีเปลือกนะคะ ก็จะทำให้เชื้อเดินดี ก็ค่อยๆคลุกค่ะ ไปทีละส่วนนะคะ ค่อยๆผสมไปนะคะ ไม่ต้องใจร้อนค่ะ ค่อยๆ จนกว่าเชื้อเขาจะทั่วถั่วนะคะ ทั้งหมด เมื่อเราคลุกหัวเชื้อทั่วแล้วก็จะตักใส่ถุงซิปนะคะ เพื่อนๆจะใช้กล่องพลาสติกก็ได้นะคะ มีเห็นหลายคนทำอยู่ว่าใช้กล่องพลาสติก แต่วันนี้ก็ใช้ถุงซิปนะคะ ทีนี้ถุงใหญ่เราก็เลยแบ่งส่วนนะคะ ซีลด้านตรงกลาง แล้วก็อีกฟากหนึ่งเราก็จะใส่ถั่วได้เป็น2ส่วนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆ ก็ใส่ให้เต็มถุงไปเลยค่ะ ขนาดถุงก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนเลยนะคะ เลือกเอาได้เลยมีหลายขนาด จากนั้นเราจะใช้เข็มนะคะ นี่ก็ใช้เข็มหมุด ที่ทำความสะอาดแล้วโดยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดแล้วก็เช็ดให้สะอาดนะคะ เจาะเพื่อนๆจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เจาะ รูถุงเนี่ยประมาณห่างกันประมาณ2เซนนะคะ เจาะให้ทั่วเลย ที่เราต้องเจาะรูเพราะว่า เชื้อราเนี่ยเขาจะเจริญได้เขาต้องหายใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้อากาศเขาผ่านทางรู เนี่ยนะคะ เจาะทั้งสองด้านเลยนะคะ ให้ทั่วเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปวางบนชั้นที่พื้นไม่ทึบนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีการระบายอากาศด้วย ถ้า เราไปวางบนพื้นที่ไม่ระบายอากาศนะคะ เพราะฉะนั้น ราเนี่ยมันจะเกิดความชื้นขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาหายใจแล้วมันก็จะมีไอน้ำ มันจะชื้นมากไปเนี่ย มันก็จะไม่ดีทำให้เส้นใยมันล่มนะคะ ก็จะไม่เกิดเป็นเทมเป้ อันนี้ผ่านไปแล้ว 30 ชั่วโมง เราก็จะเห็นใยราขาวๆขึ้นมานะคะ แต่เราจะบ่มไปจนถึง 48 ชั่วโมงเนาะ จนกว่าจะพร้อมที่จะมารับประทานนะคะ ครบ 48 ชั่วโมงแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่า เส้นใยเขาจะแพ็คกันแน่นจนไม่เห็นเป็นลักษณะใยแล้วนะคะ มันจะแพ็คกันเป็นคล้ายๆเนียน ลักษณะที่เป็นผิวเรียบๆเนียนๆเลยนะคะ อันนี้เราจะแกะออกมาดู เรียบร้อยแล้วค่ะ เทมเป้ถั่ว 5 สีอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ ถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ